สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับ reaction ของเราอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เรียกว่าคืนนี้ดีกว่า คืนนี้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นที่สุด ตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่า BABYMONSTER เนาะน้องใหม่แกะกล่องเอ่อลูกสาวคนใหม่ของ วาย จี เนี่ย เป็นเอ่อ girl group เอ่อวงใหม่ล่าสุดเนาะของ วาย จี อ่ะได้ทำการเดบิวต์หรือจะเรียกว่า comeback ดี เอาเป็นว่าขอเรียกว่า comeback พร้อมหน้า เจ็ด คนแบบ Final เจ็ด Member ครบ เจ็ด คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือจะเรียกว่าเป็นการเดบิวต์อย่างเป็นทางการที่สุด อ่าก็ว่าได้ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแบบปล่อยเพลง pre-release มาปล่อยเพลงแบบ เออเขาเรียกให้หายคิดถึงก่อน Better Up Stuck in the Middle ตอนแบบรออาฮยอนอะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งนี้เป็นการแบบว่าปล่อยเพลง เสมือนว่าเดบิวต์อย่างเป็นทางการ เจ็ด คน เออ seven members เนาะแบบครบแล้วอายอนกลับมาแล้วนะทุกคนก็คือ แล้วก็ปล่อยเป็นมินิอัลบั้มด้วย มีเพลงให้ฟังถึง เจ็ด เพลง แต่ว่าก็จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเพลงที่คนเคยฟังมาหมดแล้วเนาะเช่นเพลง Dream ที่ปล่อยมาแบบว่าตั้งแต่รายการเอ่อ BABYMONSTER จบเนาะแล้วก็มี Batter Up เวอร์ชันเจ็ด คนอ่าเพิ่มเสียงอายอนมาแล้ว Stuck in the Middle Stuck in the Middle เวอร์ชันเจ็ด คนก็เพิ่มเสียงอายอนมาเนาะแล้วก็มีเอ่อ Stuck in the Middle แบบ Remix แบบเราแอบไปฟังมาเพลง ballad กลายเป็นเพลงที่แบบว่า เฮ้ย เต้นได้ด้วยแบบมีจังหวะแบบเป็นเพลงเหมือนเพลงเต้นเลยอะไรเงี้ยอืมแล้วก็มีเอ่อเพลง intro อัลบั้มเนาะเป็นเหมือน feel แบบเปิดเพลงเปิดตัววงเลยอะไรเงี้ยเป็นเพลงชูโรงวงชื่อเพลง Monster เออแล้วก็เพลง title เนาะ title ในการกลับมาครั้งนี้นะชื่อเพลงว่า Sheesh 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 <laughs> ไม่รู้ออกเสียงแบบนี้ถูกไหมเออ แล้วก็จะมีอีกเพลงหนึ่งเพลงนี้น่าจะเป็น feel ไพ่ลับเพลงที่แบบว่าทุกคนไม่เคยฟังเลย แล้วก็ได้รับการ produce โดยชาลีพุทซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวมากแบบน่าตื่นเต้นมากว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงกลัวมาหยิกหลัง title มากชื่อเพลงว่า Like That นะทุกคนก็อาจถือว่ามีเพลงให้ไปฟังในบั้มนี้ถึง เจ็ด เพลงเลยก็ ก็ไปฟังกันเนอะเพราะว่าเราคิดว่าผลงานของ วาย จี นะก็ไม่ไก่กาเพลงแบบในบั้มต้องดี พอๆกับ title อืมพูดถึงเพลง Sheesh นิดหน่อยก่อนดีกว่าก่อนที่จะไป reaction เนาะยอมรับเลยว่าค่อนข้างคาดหวังเนาะเพราะว่าตื่นเต้นอะอยากรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง พอแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบครบ เจ็ด คนแล้วเป็นการแบบเดบิวต์อย่างเป็นทางการมาแล้วแบบ monster ทั้ง เจ็ด คนอะไรเงี้ยเออก็เลยอยากเห็นแบบอยากดูแล้วว่าจะเป็นยังไง อยากเห็นว่า BABYMONSTER เนี่ยจะถูกนำเสนอยังไงเนาะแบบผ่าน วาย จี อยากให้แบบ BABYMONSTER ถูกจำเออในคอนเซปต์แบบไหนลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นผ่านๆนะรู้สึกว่าภาพคอนเซปต์ค่อนข้างที่จะแบบแอบรุนแรง แอบดูแบบว่ามีความ monster จริง ๆ ดูแบบว่าเฮ้ยมาแบบ rookie monster อ่ะเออคือดูแบบแรงอ่ะ เอาตายอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืมก็แอบคาดหวังความใหม่ๆจาก วาย จี เนอะไม่อยากให้แบบซ้ำหรือว่าเป็น pattern เดิมๆของ วาย จี ไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรใหม่เลยอะไรเงี้ยก็เป็นความตื่นเต้นอยากดูผสมกับความแบบ เขาเรียกอะไรนะความ ความกลัวว่าจะออกมาเป็นแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนอะเพลง Sheesh ของ BABYMONSTER โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไป ใครอะ เฮ้ย
Baby, I'm a monster.
หุยเปิดเพลงมาอย่างนี้เลยเหรอ
I see you in slow-mo.
เซอร์ไพรส์มาก
In trouble.
เป็นลอล่าแบบกดเปียโนแล้วก็ทำเสียงแบบ intro เบาๆหู หู setting เวอร์มาก โหลามิสวยมาก มาแล้วมาแล้ว beat มาแล้ว โอ้พาริตาสวยมากชุดเมื่อกี้ โอ้ยอายอนอยู่ center เลย
Yeah. B A B Y M O N.
ถ้าเต้นง่ายกว่าที่คิดนะ
Yeah,
เน้น inner ปะ
Yeah, hold on.
หุยลูกัสสวยมาก
이건 네
มีความเซ็กซี่ อายอนแรปด้วยเหรอ
붐 pow 분위기 타올라 니들 눈 돌 아
แรปสามคนเลยได้ไหมฟาดกันเลย รออาสาอีกคนนึง
어중이 또중이 중간 아니
อุ้ยเขาแรปแบบแบ่งแบ่งรับแบ่งสู้กัน มาก
You know what it is,
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาสาสู้
Vroom vroom 니네 심장이 박동이 pop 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 pedal to the metal.
หู part แรปค่อนข้างมี airtime ยาวอยู่นะ
피어나
ท่อน pre-hook ดีอ่ะมันมีความแบบบิวอารมณ์มากมัน hype ขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ อุ้ยเพลงนี้รามีคือแบบเลิศอ่ะ
Got them all going. Yeah. B A B Y M O N.
อุ้ยเสียงใครอ่ะเมื่อกี้ เสียงมีความแบบ เล็กๆ
Got them all going.
เออท่อน bridge
내 차례니까 천천히 불태워
อุ้ยเพลงนี้สวยทุกคนเลยอ่ะ
Time's up. 올라가 올라가 더 꼭대기 꼭대기로
มีความเพิ่มกลองเข้ามา
Fly away. 온 세상을 뒤집어 Come on, let's ride.
โอ้ high note ไอออน
Baby, I'm a monster.
อะไรวะ เฮ้ย วาย จี ทำ mix pop เว้ย เฮ้ย mix pop เลย เซอร์ไพรส์มากสิ่งที่คาดหวังอะหวังให้เซอร์ไพรส์มันมาแล้ว
Let it go, watch out, we on a roll, rum, bum, bum, bum it up.
อึ้งเลย กรรมการอึ้ง เพราะว่าแฟนคลับ วาย จี อ่ะ ว าย จี Stan หรือว่าคนที่ฟังเพลง วาย จี จะรู้ว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นเบรกแดนซ์เร่งจังหวะเพิ่ม beat เข้าไปตอนท้าย เพลงนี้สับขาหลอก ว าย จี คงแบบว่า อ๋อ คิดแบบนั้นใช่ไหม ได้กูทำ beat drop เลย feel นั้นปะเอา beat drop ลงเลย เอ้ย อันนี้เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์ถือว่าแปลกใหม่ว่าแปลกใหม่ เอาจริง โอเค เฮ้ย เพลงอ่ะสองนาทีกว่าเองอะสองนาทีปลายๆแต่เรารู้สึกว่าเออมันมีความนานอะแบบเราอาจจะแบบว่าโฟกัสหลายอย่างแล้วมันรู้สึกว่า เอ้ย แบบตื่นเต้นเราจะลืมเวลาว่าจริงๆเพลงมันแป๊บเดียวอะไรเงี้ย มามามาพูดเลยดีกว่า เอาเพลงก่อนส่วนตัวรู้สึกว่าเพลงเนี้ย มีลูกเล่นเยอะ มีความน่าสนใจเยอะทำให้เราอ่ะ ไม่สามารถเดาได้ว่าเพลงอ่ะ จะขึ้นตรงไหนจะจบตรงไหนจะลงตรงไหนจะไปยังไงต่อ มันดูแบบ เป็น mystery ให้เราแบบ ค้นหาอยู่ตลอดทั้งเพลงเพราะเปิดมาปุ๊บอยู่ๆก็เป็นเสียงเปียโน ดูเหมือนจะเป็นเพลงช้าแบบเปิดมาช้าๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่ๆก็แบบสวิตช์ปึ้งเข้าท่อนชิกิต้าที่แบบว่า เข้าและเข้าแบบ verse แล้วอะไรเงี้ยเออแล้วอยู่พอเข้า pre-hook ก็แบบเร่งขึ้นเร็วมากรู้สึกว่า แบบ gap เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนมัน มันไม่ใช้เวลาบิวนานอ่ะ มันอยู่ๆก็แบบฟูบขึ้นเลย hype เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เข้า hook เออ hook ก็เป็น hook แบบว่าที่ปล่อยมา teaser เนอะ Sheesh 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 อะไรเงี้ยเออมีความแบบฮิปฮอปหน่อยอะไรเงี้ยเออทีนี้พอเข้าแรปก็รู้สึกว่าแรปก็เป็นแบบอีก part ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะใช้คำว่าอะไรดีอะ individual ไปเลยอะเป็นแบบ ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรในตัวดนตรีเนี่ยในเรื่อง part ดนตรีรู้สึกว่าก็เป็นแบบอีก part หนึ่งที่ถูกแบบว่า mix เข้ามาอะไรเงี้ยเออ ทีนี้ก็กลับมา pre-hook เดิม hook เดิมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็เข้า bridge แล้วเรารู้สึกว่า bridge อะ bridge ของ BABYMONSTER อะแอบแตกต่างจาก bridge ของวงรุ่นพี่ในค่ายนะ รู้สึกว่าเป็น bridge ที่ มันไม่ได้แบบ พูดไม่ถูกอะมันไม่ได้เป็น pattern ของ วาย จี อะมันเป็นแบบสิ่งใหม่สำหรับเราเนาะ แล้ว พอหลัง high note ของเอ่ออายอนนั่นคือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุด สิ่งที่แบบว้าวที่สุดสำหรับการฟังเพลงของ BABYMONSTER รอบนี้เนาะเพราะมันรู้สึกว่าไม่คิดว่าเขาจะทำ beat drop แล้วไม่คิดว่ามันจะออกมาในรูปแบบของ mix pop ที่ชัดมากขนาดนี้อะไรเงี้ยแบบเยอะแบบ ใช้คำว่าอะไรดีชื่นชมแล้วก็แบบว่าปรบมือให้ วาย จี ที่กล้าทำเอาแบบนี้ก่อน ไม่รู้ว่า ชาวเน็ตกระแสสังคมจะชอบไหม แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่า เออใช้คำว่าอะไรดีอะ ก็คือ appreciate ที่กล้าทำออกมาอะไรเงี้ยเออเพราะว่า vibe ความเขาเรียกอารมณ์ beat มันต่างเลยมันเหมือนแบบ เหมือนแบบขึ้นอยู่แล้วหักลงเลยอะไรเงี้ยเออซึ่งก็ เป็นจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเราเซอร์ไพรส์มาก เออ คือมัน swag ทั้ง part ก่อนก่อนจะ mix แล้วก็ part หลัง mix ก็ swag เหมือนกัน แต่แค่เป็นแบบ คนละคนละ vibe นิดนึงอะไรเงี้ย คนละ feeling นิดนึง นั่นเอง ตั้งใจทำให้ mass แหละ รู้สึกว่ามันมีท่อนจำท่อนติดหูเนอะแล้วก็เน้นความเป็นเพลง beat หนักแบบหูแตก ถ้าแบบ เน้นจังหวะหนักๆอะไรเงี้ย เออ ก็ตามสไตล์ วาย จี ที่เพลงมันแบบ มันจะตีอินเตอร์ได้ง่าย แล้วก็จะติดหูคนได้ง่าย คนจะรู้สึกว่าอุ้ยอยากฟังเอามันว่ะอะไรเงี้ยอืม part เอ็ม วี แอบรู้สึกว่าก็เป็น วาย จี สไตล์มากๆ เป็นแบบ setting ในกล่อง แต่มีความแต่งให้แบบว่าวิลิสมาลาแต่งอลังการแบบ detail แบบยิ่งใหญ่ เออ ใช่ เรารู้สึกว่าเหมือนเขาทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเหมือน feel แบบ ที่อยู่ของ monster เนอะแบบ เราจะรู้สึกว่ามันน่ากลัว เออแบบมันมันไม่ใช่ มันไม่ได้น่าอยู่อะมันเป็นแบบ เหมือนที่อยู่ของภูตผีปีศาจอะไรเงี้ยเออแต่แต่ setting สวยนะ แต่ก็รู้สึกว่ามัน วาย จี สไตล์มากๆ ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว้าวอืมถ้าเต้นรู้สึกว่าง่ายกว่าที่คิด เออแบบเขาน่าจะเอามาเป็นแบบตีตีตลาดแบบ feel debut เป็นทางการอะให้คน แบบจดจำเต้นกันได้ง่าย เต้น challenge ตามกันได้ง่ายอะไรเงี้ยเออใช้ไม้ใช้มือนิดเดียวเองอะไรเงี้ยเห็นว่าถ้าเป็นของของเออบาดาเนาะก็ค่อนข้างที่จะบาดาจริงมันมีความล็อกความแบบ strong ความแบบ เขาเรียกแข็งแกร่งแข็งแรงอะไรเงี้ยอืม น้องๆก็คือ ได้เห็นน้องๆใน Batter Up ที่มันจะเป็น vibe หนึ่งเนาะ vibe ความแบบสนุกสนาน ความแบบว่า เฮ้ยฮิปฮอป yo แบบเออฮิปฮอปแบบ ฮิปฮอปแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะฮิปฮอปแบบสดใสนิดนึงอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ Stuck in the Middle ก็เป็น ballad สวยแบบว่า feel ลูกคุณใช่ปะอันนี้ก็คือเป็นอีกสไตล์ที่เราทำให้ได้เห็นน้องๆในภาพลักษณ์ใหม่ที่ไม่ต่างจากเดิม เอ้ยไม่ผิดที่แตกต่างจากเดิมได้เห็นน้องๆ fierce น้องๆแบบว่าจิก เออใช้ facial expression มากขึ้น เออได้เห็น inner ที่แบบว่า เฮ้ยบางคนไม่เคยเห็น inner feel นี้แต่แบบทำออกมาถึงอะไรเงี้ย เออแบบ รุนแรงความ monster อะไรเงี้ย ความเป็น เห็นความเป็นตัวแม่ในอนาคต เออ ประมาณนี้อืมแล้วก็สวยมากสวยทุกคนเลยแบบ รู้สึกว่า เพลงสองเพลงก่อนหน้าเนี้ย เราอะแอบใช้คำว่าอะไรดี ไม่แบบไม่ค่อยจำรามิได้แต่ว่าเพลงนี้รู้สึกว่ารามิค่อนข้างโดดเด่นด้วย look ด้วยอะไรเงี้ยอืม น้องเออ เออลอล่าเนาะอาจจะ airtime ไม่ได้เยอะแต่เรารู้สึกว่ามาทีไรก็สะกดอ่ะเออน้องค่อนข้างสวยตั้งแต่ตอนเปิด คือเปิดมาให้จดจำแล้วแล้วก็มี bridge เนาะอะไรเงี้ยอืม ชิกิต้าขอจัดให้อยู่เป็น feel ที่แบบว่า look แบบแตกต่างจากคนอื่น แล้วมันแบบน่าจดจำอะไรเงี้ยอืม ลูกกะให้ part rap เนาะ part เต้น part อื่นเราจำลูกกะไม่ค่อยได้แต่ part rap เรารู้สึกว่า โอ้โดดเด่นมากเป็น feel แบบเฮ้ยเป็นแบบ ดูแต่คนอื่นยังมีความเด็กแต่ว่าแบบลูกกะเหมือนมาจะแบบ mature นิดนึงอะไรเงี้ยแบบชุดเซ็กซี่ขึ้นอะไรเงี้ยเออมีความแบบจริตสาวต่างสาวแบบ เขาเรียกอะไร independent woman นิดนึงอะไรเงี้ยเอออายอนเออพูดอายอนละกันได้เห็นน้อง เอออยู่ใน เอ็ม วี อยู่ในแบบว่างานเพลงที่แบบเดบิวต์แล้วของ BABYMONSTER ครั้งแรกก็รู้สึกว่า เอ้ย น้องก็เอาเรื่องอยู่อะไรเงี้ย อยู่ center เอยมี high note ต่างๆ อะไรเงี้ย อืม แต่ว่าลุคสำหรับเรานะลุคอายอนยังยังไม่ได้ยังไม่รู้สึกว่าโดดเด่นหรือเป็นที่น่าจดจำเด้งมากกว่าทุกคนขนาดนั้น อืม แต่ดีใจที่แบบว่าได้เห็นน้องได้อะไรเงี้ย รู้สึกว่าเนี่ยแหละ BABYMONSTER ต้องมีอายอนต้องมีเจ็ดคนอืมพาริตาสวย เออพาริตาขอแบบขออันนี้ขอชมรู้สึกว่าสวยมาก ไม่ว่าจะซีนไหนแบบ คือรู้สึกว่า คือเราไม่ได้เป็นพาริตาแต่เวลาอยู่กับคนที่มีพาริตาเขาจะบอกว่าพาริตาสวยมากสวยมากอะไรเงี้ยเออเราก็แบบเออแบบเข้าใจแล้วว่าพาริตาสวยจริงๆอะไรเงี้ยแบบด้วยแบบ ความ visual ของเขาความแบบฟาร์มผมความแบบอยู่กับชุดอะไรไม้แขวนเสื้อสวยอ่ะเออ feel นั้นเลยเราเราลืมพูดถึงใครไปอีกปะ อาสาพูดยังอ๋ออาสาอาสานี่จะพลาดไม่ได้เลยรู้สึกว่าอาสาก็คือเป็น main rap เนาะแล้วก็คือซีนที่ซีนที่ออกมาแบบ คือตอนแรกจะเป็นลูกะกับอายอนแรปแล้วพออาสามาแรปรู้สึกว่าตอนนั้นอะสายตากลับมาที่อาสาแล้ว คือไม่ได้มองอายอนกับลูกะแล้วมันเหมือนเห็นเขาแรปไปแล้วไง ก็จะมาดูอาสาแล้วรู้สึกว่า อาสาคือแบบหน้าเขาอาจจะดูเป็นแบบหน้าดูเป็นแบบนุ่มนิ่มแต่ว่าเวลาเขาแรปเวลาเขาอยู่ใน เอ็ม วี แบบสุดมากคนนี้ นั่นเองไม่รู้ลืมพูดถึงใครไหมถ้าลืมขอโทษด้วยคนแต่คิดว่าพูดครบแล้วประมาณนี้ทุกคน อืมเดี๋ยวฝากทุกคนเนี่ยไปดูเพลงอื่นๆในอัลบั้มกันเดี๋ยวเราเนี่ยจบคลิปนี้ก็จะไปฟังเนาะเออ Like That เนี่ยอยากฟังมากว่าจะเป็นยังไงประมาณนี้ ฝากไปติดตามด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าการเอ่อปล่อยอัลบั้มเนี้ยจะขึ้นรายการเพลงแล้วเนาะจะทำกิจกรรมแล้วก็เออสักทีเถอะนะ <laughs> ประมาณนั้น โอเคทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ BABYMONSTER ด้วย เจ็ด คนสมบูรณ์แบบที่สุดทุกคน แล้วเจอกันในคลิป reaction หน้านะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย